โอเคมาแล้วนี่สวนไผ่นะครับ น้ำท่วม นี่ครับน้ำท่วมหมดเลย น้ำเพิ่งจะยุบลงนะครับน้ำเพิ่งจะยุบลงเดี๋ยวผมล้อมรอบหนามหมดนะครับตรงนี้อุ้ยเข้า เข้าลำบากเดี๋ยวเราไปเข้าข้างหน้าดีกว่า ตอนแรกน้ำเต็มหมดเลยนะครับนี่น้ำเต็มหมดเลย น้ำเต็มนู่นไปทำนาใหม่ครับตีระแวงแล้วก็ หว่านข้าวใหม่นี่ครับอันนี้เป็นสวนไผ่นะครับ สวนไผ่ สวนไผ่ของเรา เดินมาดูกันนี่ครับ ไผ่อยู่ในน้ำ นะครับ มันจะเป็นท่อท่ออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยท่อ มันจะเป็นท่อใหญ่ครับมันจะไปจากไหนมา นี่ครับท่อใหญ่ นี่ท่อใหญ่ของเรา น้ำมาก็เลยให้ปล่อยเข้ามาครับไม่เป็นไรตรงนี้ก็หว่านข้าวนะครับผมตัดใบข้าวครับโอ้ยสูงเลย มันก็ท่วมหญ้ามาเหมือนกันปล่อยมันไว้อย่างนี้ครับ วันนั้นเจ๊เขามาเอา ถั่วลิสงกับข้าวโพดมาลงครับ สองร้อยกว่าบาทน้ำท่วมเรียบร้อย ตัดลุงมี่ก็ มาเอาหญ้าตรงนี้ครับ ให้ควายครับ ของเราที่นี่ก็บอกว่าจะไม่ใช้สารเคมีคือยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ ตอนนี้คือต้นไม้ทุกต้นเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเราใช้ในการตัดหญ้ารอบๆนะครับเป็นปุ๋ยของมันเอา แม้แต่คันนาคันดินนะครับผมจะตัดหญ้าไว้ประโยชน์มันเยอะนะครับเนี่ย คนอื่นเป็นมองวัชพืชผมไม่ได้ใช่มองวัชพืชนะครับหญ้าครับ หญ้าผมมีประโยชน์มาก ตัดออกมา นี่ครับเป็นปุ๋ย รากคุมดินไม่ให้ดินสไลด์ครับ ไปแล้วครับทาโร่ครับวิ่งไปนู่นอีกแล้วเดี๋ยวแม่ก็ด่าอีกครับ ครับน้ำสระเล็กครับลูกเล็ก ลูกเล็กของเรา น้ำท่วม นี่ครับดูเลย น้ำท่วมนี่ไผ่ครับไผ่ซางหม่นทั้งหมดนะครับในนี้ อันนี้ก็มีน้อยหนาด้วยขั้นกลางครับ มีน้อยหนาเดี๋ยววันนี้ก็จะเอา เดี๋ยวเขาบอกว่าจะเอานั่นมาลงอยู่ ไอ เงาะนะครับ จะมาลงด้วย มันจะเป็นซุ้ม อันนี้ทางเดินรอบครับ มันก็จะเป็นผมก็จะทำเป็นอุโมงค์ครับ อุโมงค์มะฮอกกานีครับ มีไผ่แล้วก็เก็บไผ่ นี่เดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงเอา ไผ่เรา สองสามปีสามปีแล้วนะครับถึงจะได้ผลผลิตเยอะนะครับกำลังออกลำสวยแล้วครับเนี่ยกำลังแตกลำสวยเลย กำลังขึ้นหน่อครับ แล้วขึ้นลำครับ ไผ่ซางหม่นนะครับเนี่ยประโยชน์ของมันก็ลำ ทำ เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ครับ น้ำสงสัยได้ทำน้ำสาทำนาสามรอบแน่นอนครับน้ำดี อุ๊ย เป็นหินเป็น เดินชมดูครับผมว่าจะมาถ่ายให้ดูได้รอบแล้ว แต่เรายังไม่ได้บำรุงยังไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะเราปล่อยก่อน ปล่อยให้แบบธรรมชาติ เรายังไม่บำรุงเรายังไม่ได้ซื้อกากมันมาใส่เรายังไม่ได้เอาหน่อมานะครับ เราปล่อยธรรมชาติก่อน นี่อันนี้สวนมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันเป็น เหมือนเราขุดดินน่ะแล้วมีแต่หินนะครับขึ้นมาเป็นอุโมงค์ลอดอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ปล่อยครับเนี่ยครับ ใจจริงตรงเนี้ยผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำผมตอนแรกผมว่าผมจะไม่ปลูก ผมว่าผมจะลงควายครับผมว่าผมจะเลี้ยงควายงามซื้อมาแม่ลูกมาสักคู่นึง ครับที่แพงๆที่ว่า เจ็ดแปดแสนนะครับ คู่นึงหรือล้านกว่าผมว่าผมจะซื้อครับแล้วมาเลี้ยงเพาะอยู่ที่นี่ครับ สระลูกนี้ผมก็ว่าจะ เอาไว้ทำควายนอนนะครับฝั่งนู้นก็ว่าจะปลูกหญ้าคราวนี้เปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผน เราไม่มีคนดูแลเนาะเราอยู่ไกล เราก็ยังทำร้านร้าน คนถามว่าผม ทำไมจะกินเวลาไหนผมมีงานอยู่นะครับผมมีร้านเสื้อกีฬาผมยังทำแบรนด์น้ำดื่มอยู่นะครับ อันนี้คือทำโคกหนองนาผมก็มาทำไว้จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับหรือบ้านปลายชีวิตผมจะมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ครับ ร้านที่นู่นที่สุโขทัยร้านหอยก็จะยกให้ลูกสาวครับที่นู่นทำต่อไปหรือ ลูกสาวอาจจะมีครอบครัวเขาอาจจะชอบการเกษตรก็ให้เขามาอยู่ที่นี่ครับก็จะสร้างบ้านให้เขา ก็รอไม้สักนะครับผมก็จะสร้างไม้สักให้เขาเป็นเรือนไทยครับก็รอเขาอีกสามสิบปียี่สิบปีก็พอดีครับสร้างไม้สัก เรือนเรือนไม้สักนะครับเรามีไม้สักพร้อมแล้ว นี่ครับ หน่อไม้ เรายังไม่ได้กินนะครับ เราก็ปลูกให้มันเป็นลำก่อนนี่ครับ ดินยังกรุบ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 อยู่เลย เราวางไปแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แสงเปล่าไม่รู้ มาดูกัน ยูคาปลูกอะไรไม่ติดเลย ก็ เอามะม่วงมาลงครับมะม่วงมะม่วงของกินนะครับ เดี๋ยวของกินค่อยๆเอาลงนะครับของกิน ของกินเรา มะม่วง เอามาลงมีมะม่วง มีมะขามเทศก็มีนะครับเนี่ยมะม่วง เราจะไม่ได้ใช้ตอนนะครับเราจะใช้เพาะเมล็ดเอาเพราะมันจะอยู่กับป่ามันเวลามันนั้นปุ๊บรากมันไม่ถึงครับความสูงมันไม่ได้นี่ รอบๆของเรานี่ตอนแรกผมจะทำอาณาจักรควายงามครับตรงเนี้ย จะทำเลยควายงามพีเจเจฟาร์มครับเนี่ย นี่ครับควายงามผมจะทำควายงามก็ไม่แน่ครับอนาคตดูก่อนอาจจะต้องแบ่งพื้นที่ทำถ้าผมมาอยู่จริงๆนะครับถ้าโควิดยังไม่หายเศรษฐกิจยังไม่ดี ขึ้น เพราะว่าโรงเรียนเปิดไม่ได้ครับการกีฬามันก็ทำไม่ได้มันเดินไม่ได้นะครับ มันเดินไม่ได้เราก็ต้องมาหาช่องทางของเรา ตอนนี้เราก็มา ทำอาชีพเสริมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ รายได้หลักเราอยู่ชุดกีฬาเดี๋ยวนี้ ผลสุดท้ายรายได้หลักเราต่อวันนิดๆหน่อยๆก็อยู่ที่น้ำดื่มนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นนี่แล้วครับ สวนเกษตรเรานี่ครับ มีคนนึงถามว่ามีลุงหลายคนเขามาถามว่ามาทำแล้วเนี่ยได้จะได้ผลผลิตไหมใครทำสำเร็จแล้วบ้าง นะครับ ผมก็เลยบอกไว้ว่าทางอีสานนะครับ เขาทำหมดแล้ว เขาประสบความสำเร็จหมดแล้วครับ ตอนนี้เขาจะเลิกเป็นหนี้กันหมดแล้ว เมื่อก่อนคนอีสานนะครับทำไมแม้แต่พ่อผมทำไมถึงเล่ร่อนไปทำก่อสร้าง ไปที่ต่างๆครับ เพราะว่านายทุนเขากวาดซื้อหมดนะครับ จากบรรพบุรุษเรานะครับ เนี่ยเขาทำเหมือนกันเลยครับ ตอนนี้ครับ ผมบอกเลยเขาทำแบบนี้เขาปล่อยให้เรานะครับ เขาปล่อยให้เราเป็นหนี้เป็นสินนะครับ แล้วเขาก็มาเทคเอา เขาไม่ได้นามคนอื่นนะครับ เขาไม่ได้มาในนาม ข้าราชการหรือนามอะไรนะครับ เขาใส่ลูกหลานเขาเข้าไปนะครับ เนี่ยที่เนี่ยติดถนนใหญ่อย่างเงี้ย เขาควานซื้อหมดนะครับเนี่ยคำว่าควานซื้อคืออะไร เขาไม่ได้ซื้อโดยตรงนะครับ เขาไม่ได้ซื้อโดยตรง เขาให้เรายืมตังค์ ครับ เมื่อเป็นหนี้เยอะๆทำไงล่ะครับ อ่ายึดที่ยึดทางสิครับ ยึดที่ยึดทาง นี่แหละครับ คือคำว่าควานซื้อของนายทุน แล้วที่เราอะครับจะไปอยู่ไหน ต่อไป ลูกเราเข้าไปอยู่กรุงเทพอะครับทำงานก่อสร้างนะครับ เพราะเราไม่มีที่ทำมาหากิน เขาบอกว่า แล้วเขาบอกว่าผมเนี่ย จะได้มาทำโคกหนองนาเนี่ยมาขุดนาเสียนาทำอะไรนา อย่างเงี้ย จากสิบแปดไร่เนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณเจ็ดแปดไร่เนี่ย มันจะพอกินเหรอผมก็เลยบอกว่า ปีนึงเนี่ยภายในหนึ่งปีเนี่ยณตอนนี้นะครับ ผมมีนามีท่า คุณมีนาเขาบอกว่าผมเขามีนาสามสิบไร่เนี่ยผมท้าแข่งเขาเลยนะครับ ผมท้าแข่งเลย เพราะเขาไม่มีน้ำเขาทำน้ำแค่ปีเดียวเนี่ย ผมทำแลกนากันเลยครับ ถ้าผมได้น้อยผมจะยกที่นาให้เลย นี่ครับ ผมลงทุนล้านกว่าเนี่ย ผมยกให้เลย ใครทำนาได้เยอะกว่ากัน ของเขาสามสิบไร่ของผมมีแค่ มีแค่แปดไร่นี่ครับ ผมกล้าเลยครับ ภายในหนึ่งปีนะครับ ใครจะทำข้าวได้เยอะกว่ากัน ถ้าสร้างเป็นมูลค่า ระหว่างมูลค่านะครับ ใครจะขายได้เยอะกว่ากัน ในผืนนาแห่งนี้ของเรา เขาขายได้แต่ข้าว ปีนึงเขาได้เท่าไหร่ แต่ผมทำนาสามครั้งนะครับ ถ้าผมสามครั้งได้แปด แปดคูณสามเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไร่ครับ ผมยอมขาดทุนเลย ยี่สิบสี่ไร่ครับ ของเขาสามสิบไร่ เขาทำได้แค่ครั้งเดียว แต่ผมแปด แปดไร่ทำได้สามรอบครับ เขาอึ้ง ตอนแรกเขาคงจะหมั่นไส้ผมแหละ ผมอธิบายให้เลยทำไมเขาบอกว่าทำไมถึงกล้า ก็ผมอธิบายให้ฟังเขาถึงบางอ้อเลยครับ เขาก็เลยถามว่าถ้าเอาผลผลิตไหม คุณขายข้าวเนี่ย ผมจะขายปลาด้วย ปลาผมสี่ห้าพันตัวเนี่ย ผมขายปลาเนี่ย ผลผลิตผมจะได้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ อ่า ผลผลิตผมจะได้เท่าไหร่ คิดดูแล้วกันว่า ราคาเงินผมจะได้เท่าไหร่ เหมือนต้นไม้ผมนี่ครับ ผมจ้างลุงเขาปลูกต้นละห้าบาทนะครับ เขาว่าบ้าหรือเปล่า จ้าง อ้าว ก็ช่วยลุงเราไปครับ แล้วเขาก็อยู่ใกล้ๆ เขาก็ดูแลให้เรานี่หน้าลุงนาลุงนะครับเนี่ย นาลุง ผมก็พยายามที่จะช่วยเขาครับ เวลาน้ำไม่มีเราก็เอาน้ำจากบ่อเราไป นี่ครับ รอบๆนี่คือสวนไผ่นะครับ อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับเนี่ยรอบๆอยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกผมจะทำตรงนี้เป็นปลูกหญ้าเลี้ยงควาย นี่ครับ บางคนคิดว่ามันจะได้มาตรฐานขนาดไหน ลงทุนเป็นล้านแล้วจะได้ตอนไหน ผมก็ได้มาเรื่อยๆครับ ลงทุนเป็นล้านถ้าผมทำนาสามรอบครับ เนี่ย ผมขายปลาใช่ไหมครับ ผมขายหน่อไม้ นี่ครับมะฮอกกานีโต หน่อไม้โต เราก็แยกขายครับ เขาขายห้าสิบผมแบ่งขายแค่